สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับเช้านี้เราอยู่กันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่โอเคชงกาแฟนอกสถานที่ครับอุปกรณ์เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชงกาแฟกันสักครู่ โอเค เตรียมกาแฟกันนะครับ เช้านี้เป็นของบูคอฟนะครับ ใส่กาแฟกันครับโอ้หอมกลุ่น โอเค เราได้กาแฟแล้วเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกันนะครับแล้วเราประกอบร่างสักครู่ ช่วงที่กำลังรอน้ำเดือดนะครับก็ดูบรรยากาศของน้ำพุร้อนสันกำแพงโห เราเหมาลานเลยครับคืนนี้เมื่อคืน โอเค น้ำเดือดนะครับเราก็ใส่ลงในกากันเลย ก็อย่าให้เลยวาล์วนะครับ โอเค ใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วก็ใส่กาแฟนะครับ ตอบล่าง ปิดให้แน่นนะครับ โอเค แล้วก็ขึ้นเตาได้เลย
มาเลยไข่หมอก็ห้ามอีก นี่ไงเอาแก้วมา
เดี๋ยวสักครู่เรามาทานกาแฟกัน
หาชามมาใส่แก้ว
โอเค เช้านี้กาแฟเรามาแล้วครับหรี่แก๊สลงหน่อย โอ้ ตีมามาเต็ม โอเค ไปทานกาแฟกันครับ โอเค กาแฟเราเรียบร้อยนะครับก็ปิดแก๊ส ปล่อยให้มันละอุสักพักหนึ่งนะครับ ปิดฝาได้ ไปทานกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟนอกสถานที่
คุณชัยเช้านี้
หอมกลุ่น เก๊กนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ว่าเราไปชงอยู่ที่ไหนสวัสดีครับ
ไส้กรอกให้ฮอทดอก เขาเปล่าหรือว่ายังไม่